พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย ปวดเข่ามาก ปวดแล้วเราจะฝั่งเดียวจะมีปัญหาฝั่งเดียวคือฝั่งซ้ายเนี่ยเวลานั่งพับเพียบก็ไม่ได้ นั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้ ปวดแล้วคืองอขาไม่ได้เลยฝั่งนี้ บางครั้งเนี่ยตื่นเช้ามานี่ เพลียมาก เพราะอะไรเพราะว่าเราลุกขึ้นมาฉี่บ่อยในช่วงกลางคืนเนี่ยทำให้ร่างกายเราอ่อนแอแล้วก็เพลียมาก จะไปทำงานทีก็ เหนื่อยล้า ไม่อยากทำงานเลยคือมีความกังวลแบบเหมือนสุขภาพเราแย่ลง แต่พอมา ได้กินสูตรเนี้ย ที่ผมถือในมือผมเนี่ย พอกินประจำ สังเกตได้เลยว่าจากสุขภาพเราที่เคยเมื่อยล้าอ่อนเพลีย ตื่นเช้ามาเนี่ย แล้วก็เข่าที่เราเคยปวดเคยงอไม่ได้ นั่งพับเพียบไม่ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้เนี่ยแล้วก็ปวดเป็นประจำฝั่งเดียวเนี่ย จะเบาขึ้น จะดีขึ้นนั่งพับเพียบก็ได้ นั่งขัดสมาธิก็ได้ ขึ้นเขาไม่ได้เลยจะปวดมาก ตอนนี้พอได้กินสูตรเนี้ย เราจะเดินขึ้นเขานี่ไม่เมื่อยเลย ไม่เมื่อยไม่เพลียไม่ล้า แล้วส่งผลมาตรงที่ต่อมลูกหมากโตที่เคยนอนไม่หลับฉี่บ่อยกลางคืนเนี่ย จะลดลงลดลงเป็นปกติ คือหลับลึกมากเลยหลับสบาย ตื่นเช้ามา ฉี่ครั้งเดียว แล้วทำให้สุขภาพเรากลับคืนมาดี ตื่นมาสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ขยันไปทำงานสูตรนี้แหละครับ ที่ทำให้ผมมีสุขภาพดีมากครับ